เสียง
ใช่ครับ
โอเค
ไปไหนครับ
ถ่ายรูปน้องได้นะ เดี๋ยวน้องก็ไปอยู่ห้องคลอดประมาณสอง
ได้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 
น้องพอพาเที่ยวครับ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องน้องพอพาเที่ยวกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ เราจะมา พาแม่พี่พอมา
เตรียมคลอด
เตรียมคลอดกันนะครับ แล้ว เรามาดูกันว่า น้องพรีมคือใคร ทุกคนจำคลิปกระบี่ตอนนั้นได้ไหมครับ ตอนนั้นมันจะเป็นน้องโกโก้ใช่ไหมครับ เปลี่ยนจากน้องโกโก้มาเป็นพรีม เพราะว่าพี่พอคิดว่าน้อง น้องของพี่พอเนี่ยเป็นผู้ชาย แต่พอผลตรวจออกมาเป็นผู้หญิงนะครับ ก็เลยเปลี่ยนจากโกโก้เป็นพรีมนะครับ ไป
งั้นตอนนี้ไปดูว่าพรีมเป็นยังไง ไป
นะครับ มาเร็วคน ใกล้ถึง ห้องอะไรนะครับพ่อ
ห้องที่แม่เตรียมคลอด
ห้องที่แม่เตรียมคลอดแล้วนะครับ ห้องที่
วันนี้เรามาวันอาทิตย์เลยไม่ค่อยมีคน เดี๋ยวเรารอแม่ตรงข้างหน้านี้นะครับ
ใช่แล้วรอแม่จนกว่าทีมจะออกมานะครับ
ตอนนี้ ไม่ใช่แม่เข้าไปข้างในตรวจอยู่ พรุ่งนี้พรีมถึงจะคลอด
เออ ตรวจอยู่ตรวจอยู่
ครับอ่ะรอตรงนี้
ตรวจตรวจตรวจ ตอนนี้ได้เข้ามาในห้องที่แม่จะคลอดแล้วนะครับ
ห้องเตรียมที่แม่คลอด
ใช่ครับ
ครับผม
คือพิมพ์จะคลอดออกมาประมาณเก้าโมงเช้านะครับ
ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอพรีมตอนเช้ากันนะครับ
ใช่ครับ
ว่าน้องพรีมจะน่ารักปุยมุ้ยหรือเปล่า โอเค ไป
เฮ้
เจอกันพรุ่งนี้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวแม่กำลังจะไปที่ห้องคลอดนะครับ
ในห้องคลอด
ใช่ ไปดิให้กำลังใจแม่ เจอน้องแล้ว จุ๊บพรีมก่อน จุ๊บพรีมดิ โอเค แม่นะมาถึงห้องผ่าตัดแล้ว พี่พอรอนี่ครับ ลูกเข้าไม่ได้แล้ว ทำไมพี่พอ พี่พอ ลุ้นรอน้องเหรอลูก ลุ้นน้องเหรอ ครับผม ป่ะป่ะ
อะไร
สุพอครับ
เสียง
ใช่ครับ
โอเค
ไปไหนครับ
ถ่ายรูปน้องได้นะ เดี๋ยวน้องก็ไปอยู่ห้องคลอดประมาณสองถึงสี่ชั่วโมง
ได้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  โอเคครับพี่
คลอดเป็นเพศหญิงนะคะ เวลาสิบโมงสี่สิบสองอันนี้ถ่ายไม่ได้นะ
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อ่าอ่า
น้ำหนักสามโลหกค่ะสามหกเจ็ดแปด
อ๋อ โอเค ได้ครับ
เดี๋ยวห้องคลอดจะเลี้ยงให้ก่อนประมาณสองถึงสี่ชั่วโมงนะ แล้วก็จะส่งให้ทีหลัง
ครับผม ได้ครับ
ญาติที่เฝ้าแม่เนาะแม่จะพักฟื้นต่อประมาณสองชั่วโมง แม่ออกเลยญาติตามแม่ไป
ครับ ครับผม อือ ไปเดี๋ยวพิมพ์พี่พิมพ์ไปห้องอื่นกันลูกสักสองสามชั่วโมงเดี๋ยวรอแม่มาแล้วก็ค่อยไป ปะ
พิมพ์
ใช่ เจอพิมพ์ครั้งแรกเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้
แบบ ก็แบบ ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
เหรอน้องเหมือนในรูปไหม
เหมือนในรูปเดียบเลย
นะนะเดี๋ยวไปเจอพิมพ์ที่ห้องพิเศษ
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้รอแม่ออกมาก่อนเนาะ
ครับ
โอเค แต่พี่พอครับตอนนี้แม่ออกมาแล้วใช่ไหม ใช่ไงเดี๋ยวรอรอเรือเข็นแม่ออกมาเนาะ อ่าคุณหมอกำลังจะนำแม่ออกไปแล้วครับแล้วเราก็ไปดูที่ห้อง ตอนนี้แม่ก็ได้จะกลับไปที่ห้องแล้วนะครับแล้วพี่พอก็เดินไปกับแม่ ตอนนี้ก็ได้พิมพ์มาที่ห้องแล้วนะครับ นี่คือพิมพ์คนสวย ดูดูแก้มพิมพ์ดูแก้ม
ขึ้นเฉย
อย่าจับน้องอย่าจับอย่าจับน้องอย่าจับน้องอย่าเพิ่งจับน้อง
ต้องล้างมือก่อนนะลูก
เออต้องล้างมือก่อนอันนี้คือน้องพิมพ์นะครับ
ต้องล้างมือก่อนจับได้เหรอ
อุ้ยดูแก
แล้วพี่พอขอไปล้างก่อนไหม
อย่าอย่าเพิ่งจับลูกอย่าเพิ่งอ่ะ เป็นไงบ้างดีใจไหมน้องมาแล้ว ดีใจไหมครับ
ยิ้ม
ดีใจไหม
ดีใจครับ
โอเคเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวตอนอาบน้ำแล้วเดี๋ยวพี่พอช่วยพ่อนะ เช็ดให้น้องด้วยครับโอ้ย
น้องคนสวย
ไหนพ่อดูสิโอ้ยลืมตาดูลูกสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูก ดูพี่พอเนี่ยวิ่งตามน้องตั้งแต่ออกจากห้องแล้วนะคะ เฮ้ยเฮ้ยยา
พิมพ์
ทีมจำเสียงพี่พอได้ไหม
เฉย พี่พอเรียกตั้งแต่อยู่ในท้องอะจำได้ไหม
อ่าจำได้จำได้ โอเค
จำเสียงพี่พอได้ไหม
อ่า
พิมพ์
ครับลูกโอ้ยมองหาใหญ่เลยค่ะ
ตอนนี้พิมพ์กำลัง แบบ ถ้าพูดง่ายๆก็คือ แม่ เอานมให้จากเต้าให้พิมพ์กินนะครับทุกคน ตอนนี้เดี๋ยวพิมพ์กินนมจากเต้าเสร็จของแม่ เดี๋ยวพี่พอมาถ่ายพิมพ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้พิมพ์ก็กินนมจากเต้าแม่เสร็จแล้วนะครับทุกคน อ่า แล้วจากนั้นแม่ก็จะทำให้พรีมเลอนะครับ เด็กวัยแบบนี้ต้องทำให้เลอนะครับทุกคน นี่คือหน้าตาของพรีมปุ้ยมือปุ้ยมือน่ารักน่ารัก พรีมมันเพศหญิงนะทุกคน แต่พรีมน่ารักมากเลย พรีม เห็นทุกคนไหม เห็นพี่พี่เห็นพี่พี่ไหม พี่พี่เพื่อนเพื่อนๆเห็นไหม พรีม พาแม่พรีมกลับบ้านวันไหนก็ เดี๋ยวถ่ายอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคน น่ารักน่ารัก เฮ้
จะเลอตอนไหน
คน เดี๋ยวพรีมก็เลยนะครับ รอไปแป๊บหนึ่ง ตอนนี้น้องพรีมก็ได้ออกมาจากโรงพยาบาลสองสัปดาห์แล้วนะครับ พรีม ก้นสาย หันมาหน่อยหันมาดูกล้องหน่อยค่ะ
แต่น้อง แต่น้องก็ยังได้ต้องไปหาลุงหมออยู่ใช่ไหมครับลูก
ใช่ครับ
อ่า เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว
เดี๋ยวยังไงก็จะก็ต้อง
คอยอัปเดต
คอยอัปเดตความน่ารักของน้องพรีมต่อไปนะครับ
ครับ เดี๋ยวพี่พอเอามาให้ชมเรื่อยๆนะครับ
สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้กับช่องน้องพอพาเที่ยวด้วยนะครับ บ๊ายบาย เย้